สวัสดีครับ ขอต้อนรับ FC ทั้งจากทางฝั่งลาวและฝั่งไทย เข้าสู่ช่องยูทูบลาวไทยสองฝั่งโขง ขอบคุณขอบใจที่เข้ามารับชมครับ ສະບາຍດີເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຂອບໃຈຫຼາຍ ความคืบหน้าจากทางช่องยูทูบ Want to Tell ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า คนลาวลั่นยอมขายชาติ เพราะทำให้มีกิน ทำไมคนลาวที่แอนตี้ไทยถึงดูทีวีไทย ใช้สินค้าไทย โดยเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ หลังจากที่มีประเด็นการรื้อถอนป้ายออกไปในประเทศลาวนั้น ที่เป็นป้ายมีภาษาไทย ซึ่งประเด็นนี้ยังไม่ทันจบเลย ล่าสุดได้มีเรื่องใหม่เกิดขึ้นอีกแล้ว เกี่ยวกับการพูดภาษาไทย เมื่อมีแม่ค้าขายออนไลน์คนหนึ่ง มีการพูดภาษาลาวปนกับภาษาไทยเล็กน้อย ในระหว่างการไลฟ์สดขายสินค้า อยู่ๆ ก็ได้มีคนลาวคนหนึ่งได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าให้กับแม่ค้าคนนี้ว่า คนลาวเราส่วนหนึ่งอยากพูดภาษาไทย ถ้าชอบสำเนียงไทยก็เชิญไปอยู่ไทยเลย ขายชาติไปอยู่ไทยเลย หลังจากนั้นแม่ค้าคนดังกล่าวก็ได้ออกมาทำคลิปขอโทษคอมเมนต์นั้น ซึ่งได้ทำคลิปออกมาพูดประมาณว่า คลิปนี้อยากขอโทษใครคนหนึ่ง ที่เมย์และลูกสาวได้มีการพูดภาษาลาวและมีภาษาไทยบางคำ อาจจะทำให้คนไม่พอใจ อันไหนที่เมย์รู้เท่าไม่ถึงการณ์ก็ขอโทษขออภัยด้วย แต่เมย์เองก็อยากจะออกมาปกป้องตนเอง การพูดภาษาปนกับภาษาไทย มันผิดร้ายแรงถึงขั้นไล่ไปอยู่ประเทศไทยเลยเหรอ การที่เราใช้ภาษาไทยก็ไม่ถึงขั้นที่จะทำให้เรานั้นลืมภาษาลาวหรอกนะ หลังจากที่มีประเด็นนี้ขึ้นมานั้น แรงงานลาวในประเทศไทยที่มีการใช้ภาษาไทย ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการเขียน การพิมพ์ การอ่าน และอื่นๆ นั้น อาจจะถูกคนลาวบางกลุ่มพูดว่า พวกแรงงานขายชาติ ไม่ต่างอะไรกับแม่ค้าคนนี้ ขณะที่แรงงานลาวในประเทศไทยก็ได้มีการทำคลิปออกมาโต้กลับคนลาวที่คิดว่าการใช้ภาษาไทยคือการขายชาติ ซึ่งพวกเขานั้นได้กล่าวว่า การที่พวกเราพูดภาษาไทยและใช้ภาษาไทย คนลาวบางคนอาจจะคิดว่าเรานั้นขายชาติ แต่พวกเรายอมที่จะเป็นคนขายชาติในสายตาของพวกเขา ถึงแม้ว่าในสายตาของพวกเขานั้น พวกเราอาจจะเป็นคนขายชาติเพราะใช้ภาษาไทย แต่ในความเป็นจริงแล้ว ภาษาไทยและประเทศไทยคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของพวกเรานั้นดีขึ้น จากชีวิตที่ทุกข์ยากลำบาก พอมาทำงานอยู่ที่ประเทศไทย ทำให้ชีวิตดีขึ้นทันตา รวมทั้งครอบครัวที่อยู่ที่ฝั่งลาว ชีวิตพวกเขาก็ดีขึ้นเช่นกัน ถ้าไม่มีประเทศไทย พวกเราก็คงจะลำบาก ดังนั้นพวกเรายอมถูกมองว่าเป็นคนที่ขายชาติในสายตาของคนลาวบางกลุ่มบางคน เพราะประเทศไทยทำให้เรานั้นมีอยู่มีกิน และคนลาวที่คิดว่าการใช้ภาษาไทยคือการขายชาตินั้น พวกเจ้ารู้ไหมว่าคนจีน คนเวียดนาม และคนชาติอื่นต่างก็พากันอยากเรียนภาษาไทย เพื่อทำให้พวกเขาสามารถพูด เขียน อ่าน พิมพ์ภาษาไทยได้ คนลาวต่างได้พูดกันว่า พูดภาษาไทยปนลาวมันจะเป็นอะไร พูดภาษาอังกฤษปนลาวยังไม่เห็นว่าอะไร คนเรานี่ก็ตินั่นตินี่ไม่จบไม่สิ้น ช่องวิทยุไทยเปิดเพลงลาวเป็นบางครั้ง แต่ว่าช่องวิทยุลาวเปิดเพลงประเทศอะไรก็ได้ ยกเว้นเพลงไทย กินของไทย ใช้ของไทย แต่ห้ามใช้ภาษาไทย ງຶດຫຼາຍ ซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ทำไมคนไทยได้หลายภาษายิ่งดี ยิ่งเก่งมีความสามารถ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มันไม่ใช่เป็นการขายชาติหรอก แต่การที่เรียนรู้ภาษาไทย มีภาษาไทย มันช่วยให้คนลาวพัฒนาขึ้นได้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนไทยพูดภาษาอะไรก็ได้ หรืออังกฤษ คนไทยชอบครับ เก่งหลายภาษายิ่งดีครับ ประเทศไทยไม่มีข้อห้ามครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ผมเป็นคนไทย เวลาข้ามไปเที่ยว สปป ลาว ผมก็พูดภาษาไทย และก็พูดภาษาลาวปนบ้าง ตามที่พอจะรู้พอจะพูดได้ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นความน่ารัก เป็นกันเองดีที่เราจะพัฒนาน่ะ เอาตัวตน เอาชีวิตของเราเข้าไปอยู่ในบริบทของพื้นถิ่นเราไปอยู่ไปเที่ยว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนลาวรู้ไหม หลายประเทศในโลกนี้ แม้ฝรั่งตาน้ำข้าวอยากย้ายมาอยู่ไทย อยากเรียน อยากรู้ อยากศึกษาภาษาไทย เพื่ออยากจะคุยกับคนไทย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า พูดได้ทุกภาษาบนโลกยิ่งดี ไม่ใช่การขายชาติแต่อย่างใด ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่องยูทูบ Want to Tell ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า รัฐบาลลาวเร่งแก้ไข กลัวว่าคนลาวจะหนีเข้าไทยจนหมดประเทศ ตอนนี้หลายโรงงานในลาวเริ่มร้าง ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ หลังจากที่เงินกีบอ่อนค่า ค่าครองชีพสูง ไม่สอดคล้องกับค่าแรงขั้นต่ำ 1,300,000 กีบต่อเดือน หรือประมาณ 2,300 บาท และปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้น ก็คือปัญหาทางด้านของการขาดแคลนแรงงานภายในประเทศลาว เพราะคนลาวส่วนใหญ่เริ่มแห่กันไปทำงานอยู่ต่างประเทศเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะประเทศไทย เห็นได้จากจำนวนคนที่ไปทำพาสปอร์ตมีจำนวนมาก จำนวนคิวพาสปอร์ตยาวไปถึงเดือนตุลาคม หลายโรงงานในประเทศลาวนั้นเริ่มหาคนงานยากขึ้น ต่อให้เงินเดือนเขา 2 ล้านถึง 3 ล้านกีบ ก็ยังหาคนมาทำงานยาก เพราะเงินกีบอ่อนค่าเกินไป โดยการไปทำงานที่ประเทศไทยได้เงิน 15,000 บาทต่อเดือน หรือประมาณ 8 ล้านกีบ แน่นอนว่าคนลาวก็เลือกที่จะไปทำงานที่ประเทศไทย ได้เงินเดือนเยอะกว่าอยู่ประเทศลาวหลายเท่า โดยได้มีผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่งของโรงงานผ้าแห่งหนึ่งในประเทศลาว ได้อัดคลิปตัดพ้อและโอดครวญ เมื่อในโรงงานผ้าที่ทำนั้นไม่มีคนทำงาน เพราะเขาหนีไปทำงานที่ประเทศไทยกันหมด โรงงานมีเยอะแต่คนงานไม่ค่อยมีเลยนะ จากคลิปนี้คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าของโรงงานได้มีการอัดคลิปโอดครวญที่ไม่มีคนทำงาน คนลาวต่างพูดกันว่าทำงานอยู่ที่ลาวเริ่มต้นเท่าใดก็มีเท่านั้น ไม่มีการขึ้น มีแต่ตัดอย่างเดียว ไปไทยหมดแล้ว ไม่พอกินหรอก ถ้าอยู่ลาวน่ะได้เงินเดือนล้านกว่าถึง 2 ล้าน อยู่ไทยกันหมดแล้ว คนลาวประเทศบ้านเราน่ะไม่น่าอยู่ เกี่ยวกับปัญหานี้เอง ท่านนายกรัฐมนตรีแห่ง สปป ลาว ก็ได้เร่งแก้ปัญหานี้แล้ว เพื่อที่จะไม่อยากให้แรงงานลาวไปประเทศไทยจนหมดประเทศ ซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า สถานการณ์ปัจจุบันค่าครองชีพสูง ต่อให้ขึ้นค่าแรงเป็นเดือนละ 5,000 ก็อยู่บ่ได้ครับ หากรัฐบาลลาวบ่ตรึงราคาค่าครองชีพให้คงที่ ยิ่งขึ้นค่าแรง ยิ่งบ่ต่างกับไล่ให้ออกไปต่างประเทศ เพราะว่าค่าแรงขึ้น ค่าครองชีพจะบ่ขึ้นตามบ่ครับ คนมีงานยังพอทน ผู้เฒ่าและเด็กบ่มีเงินเดือน จะเอาไสมาซื้ออยู่ซื้อกิน กฎหมายไทยกำหนดให้ผู้ถือหุ้นต่างชาติถือหุ้นได้บ่เกิน 60% อีก 40% นั้นต้องเป็นของคนไทย แต่ลาวให้นักลงทุนต่างชาติถือได้หมด แล้วจะควบคุมเขาได้บ่ ตราบใดที่ยังตรึงราคาสินค้าบ่ได้น่ะ ตราบนั้นความเป็นอยู่ของผู้คนก็บ่เปลี่ยนแปลง ซ้ำไปเพิ่มภาระให้เขาอีกมากกว่านะผมว่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า อย่ามาโยนความผิดให้ไทย และอย่ามาอพยพมาแบบผิดกฎหมาย คนไทยตาสว่างกับทัศนคติคนลาวที่มองคนไทยไม่ดี ลำบากอดอยากก็คิดถึงประเทศไทย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ต่อไปประเทศลาวจะเป็นที่อยู่อาศัยของคนจีนและเวียดนาม ถ้ารัฐบาลไม่ปรับปรุงปัญหาค่าครองชีพให้มันสมเหตุสมผล อยากเสนอว่าเงินเดือนขั้นต่ำของประเทศลาวที่เหมาะสมกับสถานการณ์ตอนนี้ก็คือ 5,000 บาทไทยครับ ถ้าอยากให้บ้านเมืองและประชาชนรอดพ้นจากความลำบาก ถึงจะไม่ดีมาก แต่เงินขั้นต่ำประมาณนี้คิดว่าประชาชนน่าจะกลับมาทำงานที่ประเทศตนเองมากขึ้น ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เห็นใจชาวลาวอยู่นะ แต่ขอเถอะ หนีไปเขมรหรือเวียดนามบ้างก็ได้นะ ไทยก็ไม่ใช่บ้านพี่เมืองน้องกับลาวเหมือนเขมรกับแกวนะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เห็นมีข่าวคนลาวด่าประเทศไทยปาวๆ แต่ทำไมยังมาทำงานประเทศไทยอีก ทำไมไม่ไปทำงานที่จีน เวียดนาม เขมรล่ะ เห็นรักกันมากไม่ใช่เหรอ พอไทยเจอวิกฤตต้มยำกุ้งปี 40 ลาวเป็นประเทศแรกที่ไม่รับเงินบาท ลืมแล้วเหรอ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า จีนหวังมาเปิดโรงงานในลาว เพราะคิดว่าจ่ายค่าแรงเดือนละ 2-3 ล้านกีบ แต่ต้องติดคอเพราะคนลาวนั้นแห่มาทำงานที่ไทย เพราะอะไร คนไทยไม่เอาเปรียบไง นี่แหละคือคนไทย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ